สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาในเมนูผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ดองนะครับ ใครชอบเมนูนี้กันบ้าง เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลยครับ อย่างแรกก็คือหน่อไม้ดอง พริกแกงกลางหรือพริกแกงเผ็ด เนื้อหมู ใบกะเพรา ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำหน่อไม้ดองไปล้างน้ำ ล้างสัก2น้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำหน่อไม้ดองมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ต่อไปนำเนื้อหมูมาหั่นชิ้นนะครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรานำกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะครับผม เราจะมาเริ่มผัดหมูกันก่อนเลยครับ ใส่หมูลงไปได้เลยครับ ต่อไปใส่เป็นพริกแกงลงไปได้เลย ผัดคลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ต่อไปใส่หน่อไม้ลงไปได้เลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันได้เลยครับ เริ่มด้วยที่ซอสหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นผัดต่อจนเครื่องปรุงเข้ากันนะครับ ผัดต่อจนเครื่องปรุงเข้ากันเรียบร้อย เรามาโรยใบกะเพรากันตอนสุดท้ายได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ดองนะครับ ใช้เวลานิดเดียวมากๆเลย แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย แถมยังอร่อยอีกนะครับ เพื่อนๆใครชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ